บรรยากาศยามแปดโมงกว่าๆครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนสายในบ้านหนองคูเรา ครับ หน้าบ้านผมนี่ล่ะ ฝนกำลังย้อยครับ ฝนกำลังย้อยลง พู้นแม่บ้านกำลังมาพอดีเพิ่น มาแต่ขายปิ้งไก่ตลาดครับ พู้นลูกเพิ่นแล่นไปรับ นี่ก็เป็นอาชีพเพิ่น อันนี้ยายนางปั่นจักรยานมาครับพู้นครับสวัสดีครับผม มาแต่ไสน้อครับ
มาตั้งแต่เฮียนดี
อ๋อครับผมครับ ครับ ถนนบ้านเราครับ
หัวหาม
ฝนกำลังตกครับกำลังริน ครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่แบบผม เห็นอิหยังก็สิถ่ายไปจั่งซี้ล่ะครับกำลังบ้าถ่าย ครับ คลิปสั้นแหน่ยาวแหน่ครับ เก็บคลิปไป อ่า ครับ ครับนี่หน้าบ้านผมครับ พู้นแม่บ้านกำลังเอา อั่น เอาล้อเข้า ช่องเพิ่น ช่องเก็บรถล้อเพิ่น แคบแคบบ้านก็ได้ครับ ครับผมฝนลงปกเป๊กปกเป๊กล่ะครับ อันนี้ก็ชาร์จแบตไว้ครับ เพราะว่ารถปิกอัปขายของ บ่ค่อยได้ขี่ครับ แบตมันหมดไวครับ สามมื้อก็แบตหมดแล้วครับ ซึ่งแบตมันก็เก่าเติบนำ แต่ว่ามันบ่ทันได้เสื่อมหมดนะครับ บ่ทันได้เสื่อมแบบสุดสุด มันก็ยังพอได้ชาร์จไฟได้อยู่ เครื่องชาร์จไฟเราก็ อั่น ชาร์จไฟบ้านเข้าได้ครับผมครับ สายตรงได้เลยครับ ครับเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับ เก็บเล็กผสมน้อย สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเท่านี้ก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ